ถูกมาพร้อมแล้วนะครับ มาออกแล้ว ขณะนี้โด่งจ๋าโด่งเป็นตัวนำ ประเสริฐทรัพย์เป็นตัวที่สอง ชิมิชิมิที่สามเพชรไตรภพที่สี่จันกระพริบที่ห้า ที่โค้งป้ายเก้าโด่งจ๋าโด่งเป็นตัวนำ ประเสริฐทรัพย์เป็นตัวที่สอง เทพดาราที่ขณะนี้โด่งจ๋าโด่งเป็นตัวนำเทพดาราเป็นตัว ที่สองประเสริฐทรัพย์ที่สามจันกระพริบที่สี่ ชิมิชิมิที่ห้าถัดไปเป็นลิชเลดี้ ที่โค้งป้าเจ็ดโด่งจ๋าโด่งยังเป็นตัวนำ จันกระพริบเริ่มแรงทะนอกผ่านขึ้นมาเป็นตัวที่สอง ลิชชี่เลดี้เริ่มแรงขึ้นมาเป็นตัวที่สามที่ป้ายอกจะออกทางตรงโด่งจ๋าโด่งเป็นตัวนำ จันกระพริบเป็นตัวที่สอง ลิชชี่เลดี้ที่สามจันกระพริบที่สี่ ขณะนี้โด่งจ๋าโด่งเป็นตัวนำจันกระพริบเป็นตัวที่สอง ลักกี้สไตล์เริ่มแรงขึ้นมาเป็นตัวที่สามลิชชี่เลดี้ที่สี่ สุดปลายฟ้าที่ห้า มาออกแล้ว ขณะนี้โด่งจ๋าโด่งเป็นตัวนำ ประเสริฐทรัพย์เป็นตัวที่สอง ชิมิชิมิที่สามเพชรไตรภพที่สี่จันกระพริบที่ห้า ที่โค้งป้ายเก้าโด่งจ๋าโด่งเป็นตัวนำ ประเสริฐทรัพย์เป็นตัวที่สอง เทพดาราที่ขณะนี้โด่งจ๋าโด่งเป็นตัวนำเทพดาราเป็นตัว ที่สองประเสริฐทรัพย์ที่สามจันกระพริบที่สี่ ชิมิชิมิที่ห้าถัดไปเป็นลิชเลดี้ ที่โค้งป้าเจ็ดโด่งจ๋าโด่งยังเป็นตัวนำ จันกระพริบเริ่มแรงทะนอกผ่านขึ้นมาเป็นตัวที่สอง ลิชชี่เลดี้เริ่มแรงขึ้นมาเป็นตัวที่สามที่ป้ายอกจะออกทางตรงโด่งจ๋าโด่งเป็นตัวนำ จันกระพริบเป็นตัวที่สอง ลิชชี่เลดี้ที่สามจันกระพริบที่สี่ ขณะนี้โด่งจ๋าโด่งเป็นตัวนำจันกระพริบเป็นตัวที่สอง ลักกี้สไตล์เริ่มแรงขึ้นมาเป็นตัวที่สามลิชชี่เลดี้ที่สี่ สุดปลายฟ้าที่ห้า